โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่เลขที่ 70 หมู่ 2 ตำบลตะเคียนทอง อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 11 เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนื้อที่ทั้งหมดจำนวน 35 ไร่ เดิมชื่อโรงเรียนกาญจนดิษฐ์วิทยาคม ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2557 ปัจจุบันโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี มีบุคลากรทั้งสิ้นดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน 41 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 6 คน และนักเรียนจำนวน 889 คน ภายใต้การบริหารงานของนายนรินทร์ เส้งล้ำ ผู้อำนวยการ และนายธีรศักดิ์แจ้งอักษรรองผู้อำนวยการ ด้านการเรียนการสอน โดยมีอัตลักษณ์โรงเรียน แต่งกายถูกระเบียบ มีสัมมาคารวะ ประหยัดอดออม พร้อมปรัชญาโรงเรียน ความเป็นเลิศด้านวิชาการและคุณธรรม ซึ่งมีสีประจำโรงเรียนคือชมพูน้ำเงิน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี มีการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข ด้านการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี ได้พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ให้มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้ มีห้องสมุด ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์จำนวน 5 ห้อง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์จำนวน 3 ห้อง ห้องเรียนต้นแบบจำนวน 1 ห้อง ห้องอาเซียนจำนวน 2 ห้อง ห้องปฏิบัติการศิลปะจำนวน 1 ห้อง ห้องเรียนนาฏศิลป์จำนวน 1 ห้อง โรงฝึกงานจำนวน 2 ห้อง สนามมวย ห้องโสตทัศนศึกษาจำนวน 1 ห้อง ซึ่งที่ผ่านมาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การนำเสนอนวัตกรรมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ ได้รับรางวัลโรงเรียนอย.น้อยระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันแต่งอินทรวิเชียรฉันท์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศรักบี้ฟุตบอลหญิงภูมิภาคแห่งประเทศไทย นอกจากนี้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมยังส่งผลให้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี ได้รับการสนับสนุนและการไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี จึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า และจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคม เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ต้องการจัดการศึกษามุ่งสู่มาตรฐานสากล ผู้เรียนมีศักยภาพในการแข่ง มีคุณธรรม จริยธรรม โดยบุคลากรมืออาชีพ และหลักการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 2561